สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้หนาวมากดูดิ หนาวมากๆนะครับผมวันนี้ สิบสาม องศานะครับ หนาวสุดๆเลย ไปทำงานกันนะครับผมไปทำงานกันเนาะ เย็นมากอุ้ย อะไรอะ อะไรอะ ดูดิทุกคน หนาวมาก หนาวมากๆเลย ทำอะไรทำอะไรครับ น้องจะมา ปลุกทุกเช้าเลยนะครับ ทำอะไรเนี่ย หนาวไหม หืม ดูไม่ได้เลยดูดิไปทำอะไรมาเนี่ย หนูไปทำอะไรมาเนี่ยเป็นแผลเนี่ยเห็นไหมเนี่ย หืม ทำอะไรมา หนาวมาก เย็นเย็นเย็น
หนาวไหม
หนาวจังเลย เจ๋งหนาวไหม นอนลงขอมือข้างนี้ ขอมือข้างนี้ ขอมือข้างนี้ เร็ว พรุ่งนี้สิบสององศานะจ๊ะ ยาวหนึ่งสัปดาห์ นั่งลงนั่งลง อ่าดีมาก ดีมากดีมาก มานี่เลย <laughs> ขอมือขอข้างซ้าย มือขี้ตา อืม อย่ากัดกัน เดี๋ยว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  ยศ อืม วันวันนั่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 น เขาตื่นเต้นเขาได้เล่นกับเพื่อนแต่เพื่อนไม่เล่นกับเขา โกลเด้นนี่คือโกลเด้นนะครับอันนี้คือหมาบ้านนะครับ มันไม่ค่อยถูกกันเนาะ กินข้าวหม้อเดียวกันแต่ไม่ถูกกัน <laughs> อันนี้ต้องล่ามมันไว้นะเพราะว่ามันไม่กลับบ้านเวลามันถ้ามันสมมติว่ามันออกไปมันจะไม่กลับเลยมันจะไปเรื่อยๆหมาพิบะ หมาพิงแดดวันนี้หนาวหนาวครับพี่น้อง วันนี้หนาว เห่าอะไรเนี่ย ฮะ เห่าอะไร เห่าอะไรเดี๋ยวไม่ให้ออกมาข้างนอกนะ หนูจะเห่าทำไม เห่าทำไม ฮะ หืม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  อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อนๆ